สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมาตามตัวโกลดี้กลับบ้าน หลังจากที่คลิปที่แล้วเพื่อนโกลดี้มาตามตัวไปเล่นแต่เช้า และเราก็เดินไปให้อาหารเป็ดกัน ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะตามกลับบ้าน จุดสีฟ้าๆเล็กๆที่ท่านเห็นก็เป็นตำแหน่งบ้าน ส่วนข้างหน้าที่เป็นรูปหน้าโกลดี้ก็คือตำแหน่งที่เขายืนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูเลยค่ะว่าโกลดี้จะอยู่ตรงไหนตอนนี้ ตอนนี้เราเปิด จี พี เอส ออนไลน์นะคะ ก็จะเห็นเส้นสีฟ้าๆ คือตำแหน่งที่เขาเดินไป เขาไปอยู่ตรงสถานที่ออกกำลังกาย เดี๋ยวเราไปตามดูค่ะว่าเขาทำอะไรที่นั่น
ใกล้เจอตัวแล้วนะคะทุกท่าน เดี๋ยวดูอยู่แถวๆนี้แหละ แหมมาในเขตก่อสร้างด้วย นั่นไง ออกมาโกดี้ โกดี้ โห กระโดดไปนู่นแล้วค่ะ โกดี้ เดี๋ยวไปตามตัวเขาก่อนนะคะ ค่ะวันนี้โกดี้ก็ชอบเขตก่อสร้าง <laughs> ไปจะพาไปไหน จะกลับบ้านหรือว่าจะเดินในป่า อ่ะ พาไป เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าเขาจะพาเราไปถึงที่ไหน ไม่เอาแล้วเขตก่อสร้าง วันนี้โกดี้ไม่ค่อยจะเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีเลย ไปตามทางของตัวเอง พาไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย พามาเขตก่อสร้าง เขาก็เดินตามเรื่องของเขานะคะ อันนั้นมันทางแมวเข้าเข้าขึ้นไปได้ แต่ว่าคนน่ะมันจะเดินขึ้นลำบาก เพราะว่ามันเป็นหินสูง เราไม่เดินนะโกดี้ เราไปทางนี้กัน เราไปทางนี้กันเถอะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเข้าป่าเรียบๆตรงนู้น เร็ว มา โกดี้ เอางั้นไม่รอนะ ไปแล้วนะ ดีมาก เดินไปเลยตรงนู้น ข้างๆทาง ขวามือนี่ก็เป็นลาน เล่นสเก็ต น้ำแข็ง พอ อากาศเริ่มเย็นเต็มที่เขาก็จะเอาน้ำมาฉีด มันก็จะเป็นน้ำแข็ง แล้วก็เล่นฟรีค่ะ รองเท้าก็มีให้ยืมฟรี หมวกก็มีให้ยืมฟรีด้วย แต่ว่าถ้าใครอยากจะพกของส่วนตัวมาก็ได้เหมือนกัน ไม่มีเวลาเปิด ไม่มีเวลาปิด ตอนกลางคืนเขาก็จะ ติดไฟไว้ให้อย่างนี้ ก็ตรงนี้จะเป็น ลานสเก็ตของชุมชนนะคะ ใครเข้ามาเล่นก็ได้ ป่ะ โกดี้ เดินต่อ โกดี้ท่าทางจะพาพวกเรา เดินกลับบ้านค่ะ สงสัยหิวแล้ว เพราะว่าน่าจะตอนนี้จะเป็นเวลาเที่ยงแล้วค่ะ ใช่เลย เดิน ลงทางของเขา แล้วก็ ก็จะเข้าบ้านแล้ว เอาไปลงทางไหน จะลงทางไหน จะเดินไปทางเดียวกัน หรือว่าจะ อ่า เดินไปทางเดียวกัน แล้วก็เขาก็จะเลี้ยวขวานะคะ หยุดตัดสินใจก่อนว่าสรุปจะกลับบ้านดี อ้าว กลับบ้าน เพราะเมื่อเช้ามีเพื่อนเขาออกมา มาตาม เขาก็ไปเล่นกันก่อน ตั้งหลายชั่วโมงค่ะ แล้วก็เลยเดินตามออกมาเพื่อที่เราจะเอาอาหารไปให้นกให้เป็ดกัน แล้วก็ออกมาตามโกดี้ก็เจอเขา แต่ว่าวันนี้โกดี้ไปสำรวจ เส้นทางก่อสร้าง ก็ใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละนะคะ เขาก็คงจะออกไปเดินอีกทีนึงก็คงตอนบ่าย หรือไม่งั้นก็หลับยาวไปเลย ออกอีกทีก็ น่าจะสองสามทุ่ม ซึ่งก็มืดแล้ว มองไม่เห็นอะไร ถ้าเราจะถ่ายรูป หรือว่าถ่ายวิดีโอ ไป กลับบ้านก็กลับบ้าน ก็ต้องแวะชม ไม่รอแล้วนะ มาออกมา อ่า เข้ารั้วเราก็ตามเข้าไปถ่ายไม่ได้ ไปตามทางของเขาแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวสักพักก็คงจะกลับบ้าน สงสัยเจอเห็นเห็นนก เอาละค่ะทุกท่าน วันนี้ก็เท่านี้ก่อน โกดี้ไปตามทางของตัวเองแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ